ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไปจับไก่
ดูไข่ เอาบี เอา ไปช่วยกันนะ
อะไรกันแม่
อ่ะ
จับจับจับนี่จับปิดปิดตรงนี้ จับปิด
เออจับ
จับปิด
จับช่วงไหนก็จับไปเถอะ ตะคุบเลย บอกเลยนั่นแหละ
จับตรงไหนกันแม่
เอาจับจับตรงไหนจับตัวมันเลย
จับตัวเลย
จับตัวจับหัวมันอ่ะอย่าให้มันจิก
คุก
จับเลย
ไม่เคยทำเลยจริงๆจับได้เหรอ
บอกว่าง่าย
นั่น
โอ้ย เอาทำไมไม่ไม่กล้าทำอะไรก็จะประกาศด้วย
เอาเอานี่
บอกเลยว่ามันกัด
อะไรเลย
เออหนึ่งสอง สาม หัวชนไอ้นี่นะ
โอ้ไม่ได้ทำหรอกวันเนี้ย
จับแล้วจับแล้วจับแล้วลงจับแล้ว
จับแน่ๆจับแน่
ลงจับแล้ว
มาเออจับแน่นๆจับแน่นๆจับแน่นๆ
โอ้
ไปเอาเอาไปบ้านเดี๋ยวแม่จะดูไข่มันจับแน่นๆ โอ้แมวกินจนจะหมดแล้ว
ๆดูหัว
ได้แล้ว
ไปเดินกลับ
ลงลงยังไงลงเฮ้ย เอาต้อง
เมื่อกี้บอกว่ามันง่ายไม่ใช่เหรอ